ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห ได้ไพ่ราชินียิมเพลส ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่คือชีวิต โดดเด่นเป็นสง่านะครับ มีชื่อเสียงเกียรติยศเพิ่มขึ้น เจ้าของกิจการนะครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ย โอ้โห จะดีมากๆเลยธุรกิจของคุณนะ จะปังตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับ ใครที่อยาก อาจจะมีลูกนะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับ สนับสนุนส่งเสริม เดือดร้อนอะไรอยู่นะ ก็ไปขอร้องให้กับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนนี้จะช่วยได้นะ ไปขอร้องกับผู้ใหญ่คนนี้ได้นะครับ ท่านช่วยเหลือได้ตลอดเวลานะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยคุณก็ยังช่วยใครไม่ได้นะ สภาวะคืนไม่เข้าคายไม่ออก เนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อืม อันนี้ก็ต้องต้องยอมรับสภาพนะครับ ช่วยไม่ได้ก็ต้องยอม นะ ก็ต้องยอมใจดำไปก่อนนะ เพราะว่ามันมันมันช่วยไม่ได้จริงๆนะนะครับ ชาวพิจิกเนี่ยเนี่ยการงาน ยุ่งยากวุ่นวาย อ่า คือบุคลากรมันอาจไม่พอแหละ งานจะมาเยอะนะครับ อันนี้คือก็ต้องจัดแบ่งเวลาให้ดีนะ อ่า จัดตารางงานดีๆเลยนะครับ งานมันจะเข้ามาเยอะนะ มีเกณฑ์ถูกหวยด้วย นะครับ ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนั่นแหละอย่างที่บอก อ่า ใคร ใครอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็ได้ไปนะครับ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ อ่า ชาวพิจิกเนี่ย เรื่องการงานดีมากๆเนี่ยจะได้กัลยาณมิตรเข้ามาด้วยนะครับ อ่า ให้ ให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้คำปรึกษานะครับ แก้ปัญหาให้อย่างนี้นะครับ เป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับ เป็นคู่รักก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมาในรูปแบบเพื่อนก่อนนะ อ่า อันนี้ และใครทำพวกธุรกิจพวกเสื้อผ้าอยู่ อืม อันนี้ก็ดีนะครับ ไปได้ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะงานมัน มันเริ่มจะเยอะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไป ต้องวางแผนให้ดีเลยนะครับ นะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ